สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป หัวข้อเนื้อคู่อยากรู้ว่าเขาคือใครนะคะ ก็ใน EP นี้นะคะ ก็เป็นอีก EP หนึ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาแล้วบังเอิญได้มาเจอคลิปนี้ของแอนและได้มาฟัง เรื่องราวที่ไพ่เล่าอาจจะเป็นชีวิตของคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อราศีใดราศีหนึ่ง ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะคะไม่ได้เจาะจงเลยเป็นแรนดอมจริงๆเป็นแบบทั่วไปจริงๆอยู่ที่ว่าไพ่จะหยิบยกพลังงานของใครขึ้นมาเพื่อที่จะบอกเล่าเป็นเรื่องราวเพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่อยากจะให้สงสัยหรืองงว่าคลิปนี้ทำให้ใครครับคลิปนี้ทำราศีไหนคะนะคะก็เป็นแรนดอมนะโอเคทีนี้อย่างที่บอกนะคะอย่างไรก็ดีนี่ก็เป็น general reading อย่างที่บอกนะคะว่าเป็น random มากๆยิ่งคลิปแบบนี้ยิ่งไม่ระบุเลยดังนั้นนะคะก็อยากให้รับชมไว้เพื่อเป็นความบันเทิงหรือเป็นไกด์ไลน์อย่างหนึ่งทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่า เนื้อคู่ของคุณคนที่เข้ามาดูคลิป EP นี้นะคะ เนื้อคู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นคนลักษณะแบบไหนคะ สี่ดาบ สี่เหรียญ เขาเป็นคนที่ฐานะดีค่ะ เป็นคนที่ฐานะดีแต่ว่าเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาด้วยตนเองนะ เป็นคนที่ทำงานหนักนะคะอาจจะทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กเลยด้วยนะแล้วก็ชีวิตเนี่ยผ่านความลำบากผ่านความทุกข์ยากนะคะมาโดยตลอดจนณตอนนี้นะคะพออายุเข้าสู่ช่วงหนึ่งนะคะของชีวิต มั่นคงแล้วมีความสุขแล้วนะคะเป็นคนที่ อดีตของเขาอาจจะไม่ได้ราบรื่นนักบางคนครอบครัวอาจจะไม่ได้อบอุ่นนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยครอบครัวอาจจะไม่ได้มีฐานะมาตั้งแต่ต้นนะคะลักษณะเด่นของคนคนนี้เลยก็คือสู้ชีวิตค่ะ หัวใจของนักสู้แล้วก็เป็นคนที่ตั้งต้นขึ้นมาได้ด้วยตัวเองจริงๆนะคะ ทีนี้ ขอดูชีวิตรักของเขาที่ผ่านมาหน่อยสิ เป็นคนที่คบคนยากนะคะคนคนนี้ เป็นคนที่ด้วยความที่อย่างที่บอกนะเขาอาจจะมีอดีตฝังใจบางอย่างจากความรักด้วยเพราะว่า ชีวิตที่มันลำบากอะค่ะชีวิตที่ต้องดิ้นรนมาตลอดในอดีตเขาอาจจะเคยชอบใครสักคนหนึ่งที่ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีค่าเลย คนคนนี้อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าอย่างเธอน่ะเหรอ อย่างคุณน่ะเหรอ จะมาคบกับเรา จะมาเป็นคู่เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยค่อนข้างที่จะเก็บตัว แล้วก็เรียกได้ว่าขาดความมั่นใจในเรื่องความรักพอสมควรเหมือนกัน เพราะเขารู้สึกว่าคนเราทุกวันนี้ตัดสินกันแค่ในภายนอกนะคะ แล้วเขาก็ดูแอนมองว่าคนคนนี้อาจจะมีความคิดในเรื่องของความรักเนี่ยติดลบนิดนึง อย่างเช่น คนที่เข้าหาเขาเขาจะระแวงว่าเขาหาเขาเพราะเงิน หรือชอบเขาเพราะเงิน ถ้าลองเขาไม่มีเงินแล้วจะชอบเขาไหม แบบนี้นะคะ มันเหมือนเป็นปม มันเหมือนเป็นปมของเขา เป็นปมจากความลำบากของเขา ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่าแล้วชีวิตเขากับคุณจะได้มาพบกันได้ยังไง ความรักของคุณกับเขานะ เป็นความรักในแบบที่จะว่าบังเอิญก็บังเอิญ จะว่าตั้งใจก็ตั้งใจ มันไม่ใช่ความรักในแบบหนุ่มสาว หรือว่ามันไม่ใช่ความรักในแบบ puppy love แบบไปเดท แบบไปกินข้าวดูหนังจับมือจูงมือมาจีบ ในแบบเทพนิยาย ความรักในแบบเจ้าหญิงเจ้าชายอะค่ะ ไม่ใช่ความรักของคุณนะคะ ไม่ใช่ energy ของคุณ ความรักของคุณกับเขาเกิดขึ้นด้วยความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ด้วยความที่ เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ผูกมัดกันตั้งแต่แรกนะคะเป็นความรักในแบบที่ต่างประทับใจกัน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เขาเองเป็นคนที่มีปมอยู่ในใจ นะคะ เขาอาจจะทำตัวให้คุณรู้สึกว่า เข้าถึงยาก หรือว่าดูมีเหตุผลเกินไป หรือว่าเป็นคนที่พูดจาเป็นหลักเป็นฐานเกินไป แล้วก็พูดจาอะไรก็ค่อนข้างจะตัดรอน หรือว่าพูดจาอะไรก็ค่อนข้างที่จะกลางๆอะนะคะ ไม่ยอมฟันธงอย่างเช่นคุยกันไปก็ไม่ยอมบอกสักทีว่าคุยกันในสถานะอะไร ตกลงเราเป็นอะไรกัน แบบนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกก้ำก้ำกึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางๆอยู่ในช่วงแรกนะคะ จน คุณมีความรู้สึกว่าเขาทริกกี้ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าอย่างที่บอกด้วยความที่ว่าเขากลัวว่าคุณจะเข้าหาเขาเพราะสิ่งที่เขามีหรือเพราะสิ่งที่เขาเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยค่อนข้างที่จะ แรกๆเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวพอสมควรนะคะว่า อาจจะนานเลยกว่าที่อาจจะต้องคุยกันไปสักพักเลยกว่าที่ความเชื่อใจหรือว่าความมั่นใจในตัวเองจะค่อยๆกลับมาหาเขานะคะเขาถึงจะค่อยๆมั่นใจในตัวคุณแรกๆความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะรักๆเลิกๆไปๆกลับๆอยู่อย่างนั้นนะคะแต่เพราะว่า คุณอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นหรือเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการน่ะนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ เหมือนกับว่าเป็นคนที่อยากจะเข้ามาเล่นๆหรือว่าอยากจะเข้ามาหลอกคุณเขาเองก็กลัวเหมือนกันว่าคุณจะเข้ามาหลอกเขาต่างฝ่ายต่างกลัวแล้วมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไป ไม่รอดในตอนแรกหรือลุ่มๆดอนๆหรือพอห่างกันไปแล้วก็กลับมาหากันใหม่แบบนี้นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงอีกคะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ อย่างที่บอกนะคะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเจ้าหญิงเจ้าชายนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องฝ่าฟันนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเรียนรู้ความเป็นตัวตนของกันและกันนะคะ ตัวเขาเองก็ต้องเรียนรู้ตัวตนของคุณ คุณเองก็ต้องเรียนรู้ความเป็นเขา เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีช่วงทะเลาะกัน ช่วงที่พูดจาไม่รักษาน้ำใจกัน ช่วงที่ไม่แคร์กัน ช่วงที่รู้สึกว่าต้องฝืนใจเพื่อที่จะ ปรับตัวเข้าหากันและกันนะคะ แต่แอนเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงเวลาเนี่ยนะคะ มันถึงมันจะพัง ถึงมันจะไปยังไงก็ช่างแหละ แอนมองว่าคู่กันแล้วนะไม่แคล้วกัน ไม่เคยจบจริงๆเลย นะคะ เดินออกจากชีวิตกันและกันกี่หนก็ตาม สุดท้ายก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ สุดท้ายก็กลับมาหากันใหม่ ทั้ง Death ทั้ง Devil มาด้วยกันเลย ตัดกันไม่ขาด ถึงแรกๆความสัมพันธ์นี้มันจะ toxic แค่ไหนก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะละสายตาไปจากคนคนนี้ได้ หรือไม่สามารถที่จะไปให้ความสำคัญหรือไปให้ความสนใจกับคนอื่นได้มากเท่าคนคนนี้นะ ขอดูหน่อยว่าแล้วมันจะเป็นยังไงอีก ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในช่วงต้นมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ อย่างที่แอนบอกมาในตอนแรกที่ไพ่บอก แต่ว่าขอให้รู้ไว้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีการตัดสินใจ มันจะมีการวางแผน มันจะมีการพูดคุยกันนะคะ ว่าจะเอายังไงดี จะไปต่อยังไง ซึ่งคนที่จะขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ใช่คุณคนเดียว ก็เป็นเขาด้วยเหมือนกันคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยเหมือนไม่แคร์คุณ หรือว่าเหมือนเขาดูจุกจิกกับคุณมากเกินไป จับตามองคุณมากเกินไป ขี้หึงมากเกินไป หรือ พูดจาไม่รักษาน้ำใจกัน แต่อยากให้รู้ว่ามันเป็นปมอย่างหนึ่งในใจเขาเหมือนกันนะคะ คนคนนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ แอนมองว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มี เขาไม่มีทางที่จะปล่อยคุณไปได้ หรือแม้แต่คุณเองก็ไม่มีทางที่จะปล่อยเขาไปได้เหมือนกัน ต่างคนต่างต้องการกันและกัน และไม่อยากจะเสียกันและกันไปอะนะคะ มันมีความคิดถึง มันมีความโหยหา สุดท้ายแล้วคุณคือผู้หญิง ผู้ชาย ใครก็ได้ที่สยบราชสีห์ตัวนี้นะคะ คุณคือคนที่จะทำให้เขายอมแพ้เห็นไหม คุณคือคนที่จะทำให้เขาแพ้ แพ้หัวใจของคุณนะคะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มีอนาคตนะ สามารถมองอนาคตด้วยกันได้ ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกว่ามันช้า มันไม่ทันใจนะคะ หรือว่ามันมีการที่จะต้องห่างหายกันไปในหลายต่อหลายครั้ง ความสัมพันธ์เหมือนกับจะพัฒนาไม่ได้หลายต่อหลายรอบนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะ แอนมองว่าไม่ว่ายังไงก็ตามสุดท้ายแล้วความรักมันชนะ ชนะทุกอย่างค่ะ ชนะทุกความเจ็บช้ำ ชนะทุกรอยแผล ชนะทุกอคติ ชนะทุกอย่างที่มีอยู่ในใจของกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา สุดท้ายแล้วเขาจะรู้สึกได้ว่าเขาอาจจะไม่เคยยอมให้ใคร แล้วเขาต้องมายอมให้คุณนะคะ ขอดูหน่อยสิ ไพ่บอกว่า อย่างนี้นะคะ เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันมีแสงสว่างอยู่ปลายของการเดินทาง แต่ว่า พวกคุณอาจจะต้องใช้เหตุผลหรือว่า อาจจะต้องใช้ความเข้าใจ ต้องมีแบบแผนในการที่จะดำรงความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันนะคะ มันดูเหมือนกับการเล่นเกมก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเกมที่ สุดท้ายแล้ว มันเป็นเกมที่จะนำคุณกับเขาไปสู่ ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนกับว่าเป็นเกมยังไง เหมือนกับเขาอยากจะเอาชนะเรา เขาอาจจะลองใจเรา ถ้าสมมุติว่ามันเป็นปมในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทอง เขาอาจจะลองดูว่าถ้าเขาไม่ support เรา หรือว่าไม่ให้ของขวัญแพงๆ หรือว่าไม่ได้ให้อะไรที่มีค่ากับเรามาก ให้เรา หรือว่าไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดู เราจะอยู่กับเขาไหม ส่วนตัวเราเองอาจจะเอาชนะเขาด้วยการที่โอเค คุณคิดว่าฉันต้องง้อคุณเหรอ ฉันก็ไม่ง้อคุณเหมือนกัน แบบเนี้ยนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย เกมนี้มันจบที่ความรักอะค่ะ มันไม่มีอะไรที่จะมีอำนาจยิ่งใหญ่ไปกว่าสิ่งนั้น คู่ของคุณอาจจะเป็นคู่ที่ อย่างที่บอกนะ การสื่อสารสำคัญนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการที่ควรจะพูดคุยกันตรงๆเถอะ บางทีการเล่นเกมมากๆเข้ามันก็ ไม่ได้ดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ทิศทางความรักของพวกคุณนะคะ ก่อนที่จะไปถึงปราสาทนะคะ ก่อนที่จะผจญภัยไปจนถึงด่านสุดท้ายในเกมนี้นะคะ ก่อนที่โชคดีหรือความสมหวังมันจะผลิบาน มันเป็นเรื่องที่คุณสองคนจะต้องศึกษากัน จะต้องพูดคุยกันเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่จะต้องอ่านนะคะ เหมือนนิยายเรื่องหนึ่งที่โอ้โหชีวิต ทำไมชีวิตรักเรามันน้ำเน่าขนาดนี้อะไรแบบนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องที่คุณสองคนจะต้องฟันฝ่าไปด้วยกัน แต่ขอให้รู้ไว้ว่าสุดท้ายแล้วโชคดีอยู่เคียงข้างคุณค่ะ สุดท้ายแล้วคุณกับเขาจะดำเนินไปจนถึงตอนจบที่สวยงาม Happy Ending นะคะ สุดท้ายแล้วจะได้พบเจอกับความสุขนะคะที่รอคอยอยู่ทั้งคู่เลยทั้งคุณและเขานะ โอเค อย่างไรก็ดีค่ะ EP นี้อย่างที่บอกเป็น random นะ เป็นดวงแบบ general มากๆ เป็นดวงที่ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อใครหรือราศีใดราศีหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าจะเป็น energy แห่งความสุขของพวกคุณคนใดคนหนึ่งที่ได้เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ